Oh my fucking god. Well, maybe that was a little. Just off Market Street, you and I know them well, Em. We'd
ผมเชื่อว่าทุกๆคนที่เริ่มศึกษาเรื่องศาสตร์ของการพัฒนาตัวเอง จะต้องเห็นหน้าของชายผู้นี้ปรากฏในสื่อพัฒนาตัวเองในโลกออนไลน์อยู่บ่อยครั้ง เมื่อคุณเดินเข้าไปในร้านหนังสือ คุณต้องเห็นปกหนังสือรูปผู้ชายคนนี้ผ่านตามาบ้าง หากคุณใช้บริการโซเชียลมีเดียอย่าง X โพสต์ของชายผู้นี้จะต้องเห็นอยู่บ่อยครั้ง ทั้งเรื่องดี เรื่องปั่น เรื่องมีม จนเกิดคำถามที่ว่า ตกลงเขามี character ยังไงกันแน่ฮะ เพราะว่าอีกมุมหนึ่งเนี่ยเขาเป็นผู้ชายที่ประสบความสำเร็จในหลายด้าน แต่อีกมุมหนึ่งเขาเป็นผู้ชายที่มี character กวนๆ มีชุดความคิดที่ไม่เหมือนใคร จนคนอื่นหมั่นไส้ และคนอย่างเราๆท่านๆจะเรียนรู้ชุดความคิดของเขาได้อย่างไร คลิปนี้ครับ เรามาทำความรู้จักกับชายผู้มุ่งเปลี่ยนโลก อย่าง Elon Musk กันครับ อีลอน ลิฟ มัสก์เกิดเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน ปีค.ศ. 1971 ในเมืองพริทอเรีย ประเทศแอฟริกาใต้ เป็นลูกชายคนโตในครอบครัวของเออร์เรล มัสก์ วิศวกร และเมย์ มัสก์ นางแบบและนักโภชนาการ อีลอนเติบโตในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย ด้วยความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ตึงเครียดหลังพ่อแม่หย่าร้างกันตอนเขาอายุ 8 ปี เขาเป็นเด็กที่ชื่นชอบการอ่านและหลงใหลในเทคโนโลยีตั้งแต่อายุ 10 ปีครับ อีลอนเริ่มเรียนรู้การเขียนโปรแกรมด้วยตัวเองผ่านคอมพิวเตอร์ Commodore VIC-20 และเมื่ออายุ 12 ปี เขาสร้างวิดีโอเกมที่ชื่อ Blasta ครับ และขายโค้ดให้กับนิตยสารคอมพิวเตอร์ในราคา $500 ซึ่งแสดงถึงพรสวรรค์และความมุ่งมั่นตั้งแต่เด็กครับ ถ้าถามว่าคอมพิวเตอร์ Commodore VIC-20 หน้าตาเป็นยังไง จริงๆ มันคือคอมพิวเตอร์ที่เหมาะกับการเล่นเกมในยุคนั้นมากกว่าที่จะเอาไว้ใช้ในการทำงานครับโดยตัวเครื่องจะฝังอยู่ในคีย์บอร์ดที่ให้มา หากจะเชื่อมต่อให้เชื่อมต่อกับจอทีวีได้เลยครับ แต่คอมพิวเตอร์ของ Commodore ที่มีชื่อเสียงจริงๆ คือรุ่น Commodore 64 ที่มีเกมหลายเกมให้เล่น และรุ่นต่อมาคือคอมพิวเตอร์รุ่น Amiga ในช่วงวัยรุ่นชีวิตของอีลอนไม่ได้ราบรื่นเหมือนกับคนอื่นๆนักนะครับ และดูเหมือนว่าคนที่ประสบความสำเร็จในยุคนี้ต้องผ่านเหตุการณ์เผชิญกับการกลั่นแกล้งในโรงเรียน และความรู้สึกแปลกแยกจากเพื่อนฝูง ซึ่งอีลอนประสบเหตุการณ์นี้เช่นกันครับเมื่อเขามีปัญหากับการเข้าสังคมกับเพื่อนๆในวัยเดียวกัน เพื่อนของเขาเหลือเพียงหนังสือและคอมพิวเตอร์ 2 อย่างนี้เลย แน่นอนว่าเขาใช้เวลากับสองสิ่งนี้อย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งเมื่ออายุ 17 ปี อีลอนตัดสินใจย้ายไปประเทศแคนาดา เพื่อหลีกหนีการเกณฑ์ทหารในแอฟริกาใต้ และแสวงหาโอกาสใหม่ๆ เขาอาศัยอยู่กับญาติและลองทำงานที่หลากหลาย ตั้งแต่คนงานในฟาร์มไปจนถึงพนักงานทำความสะอาด เขาเข้าเรียนที่ Queen's University และต่อมาไปเรียนต่อที่ University of Pennsylvania ซึ่งเขาได้รับปริญญาตรี2ใบในสาขาฟิสิกส์และเศรษฐศาสตร์ และช่วงนี้เองที่อีลอนเริ่มฝันถึงการเปลี่ยนแปลงโลกผ่านเทคโนโลยีและนวัตกรรมครับ อีลอนมีความเชื่อว่ามนุษยชาติต้องก้าวข้ามขีดจำกัดเพื่อความอยู่รอดและความเจริญรุ่งเรือง เขามองเห็น3ด้านหลักที่สำคัญต่ออนาคต การสำรวจอวกาศ พลังงานสะอาด และปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI ความคิดของเขามักถูกมองว่าทะเยอทะยานเกินจริงในสายตาผู้อื่น แต่สำหรับอีลอนแล้ว สิ่งเหล่านี้คือภารกิจที่ต้องทำให้สำเร็จ เขาเคยกล่าวเอาไว้ว่า ผมอยากแก่จนหมดสิ้นลมหายใจบนดาวอังคาร ไม่ใช่บนโลก ซึ่งสะท้อนถึงวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลและความมุ่งมั่นที่จะทำให้มนุษย์เป็นเผ่าพันธุ์ที่อาศัยอยู่หลายดาวเคราะห์ นอกจากนี้เขายังต้องการแก้ปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศด้วยพลังงานหมุนเวียน และปกป้องมนุษยชาติจากความเสี่ยงของ AI ผ่านการพัฒนาที่ควบคุมได้ แต่ก่อนที่เขามีความคิดที่จะเปลี่ยนโลกนั้น เขาเคยมีความคิดอยากสร้างนวัตกรรมธุรกรรมระหว่างประเทศผ่านทางออนไลน์ โดยเริ่มแรกเขาได้สร้างบริการ x.com ก่อน ภายหลังเขาขายธุรกิจนี้และเปลี่ยนชื่อเป็น PayPal ความหลงใหลในตัวอักษร X ของ Elon Musk เป็นเรื่องที่น่าสนใจและมีรากฐานจากทั้งความชอบส่วนตัว แนวคิดเชิงสัญลักษณ์ และกลยุทธ์ทางธุรกิจ ต่อไปนี้ครับคือเหตุผลหลักที่ทำให้ตัวอักษร X ปรากฏบ่อยในธุรกิจและชีวิตของเขาครับ สัญลักษณ์แห่งอนาคตและนวัตกรรม ตัวอักษร X มักถูกใช้ในบริบทของความลึกลับ ความก้าวหน้า และสิ่งที่ยังไม่ถูกค้นพบ เช่น ในนิยายวิทยาศาสตร์ หรือสมการคณิตศาสตร์ อีลอนซึ่งมีแรงบันดาลใจจากนิยายวิทยาศาสตร์ เช่น The Hitchhiker's Guide to the Galaxy และ Foundation มองว่า X เป็นสัญลักษณ์ของการสำรวจและนวัตกรรมที่ท้าทายขีดจำกัด เขาต้องการให้ธุรกิจของเขาเป็นตัวแทนของการก้าวไปสู่อนาคต ซึ่ง X สื่อถึงความเป็นไปได้ที่ไร้ขอบเขตครับ จุดเริ่มต้นจาก x.com ความเกี่ยวข้องกับตัวอักษร X เริ่มต้นอย่างจริงจังเมื่ออีลอนก่อตั้ง X.com ในปีค.ศ. 1999 ซึ่งเป็นบริษัทสตาร์ทอัพด้านการเงินออนไลน์ที่ต่อมากลายเป็น PayPal โดยชื่อ X.com ถูกเลือกเพราะอีลอนต้องการให้มันเป็นแพลตฟอร์มที่ครอบคลุมทุกอย่างเกี่ยวกับการเงิน เหมือนตัว X ที่สามารถเป็นอะไรก็ได้ แม้ว่า PayPal จะเปลี่ยนชื่อไป แต่ประสบการณ์นี้ทำให้อีลอนผูกพันกับตัวอักษร X และเขาได้นำแนวคิดนี้กลับมาใช้ในภายหลัง การใช้ X ในธุรกิจอื่น ๆ อีลอนตั้งชื่อบริษัทและผลิตภัณฑ์หลายอย่างโดยมี X เป็นส่วนประกอบ ซึ่งสะท้อนถึงความต่อเนื่องของวิสัยทัศน์ของเขาครับ เช่น SpaceX ก่อตั้งในปี 2002 ชื่อย่อมาจาก Space Exploration Technology โดย X หมายถึงการสำรวจอวกาศที่ไร้ขีดจำกัด 2. Tesla Model X รถ SUV ไฟฟ้าของ Tesla ที่ตั้งชื่อเพื่อให้สอดคล้องกับความล้ำสมัย และเป็นการพยักหน้าให้กับ SpaceX เช่นกัน 3. X Corporation ในปี 2023 อีลอนเปลี่ยนชื่อ Twitter ให้เป็น X โดยมีเป้าหมายเปลี่ยนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียให้เป็นแอปทุกอย่าง หรือภาษาอังกฤษคือ Everything App ที่รวมการสื่อสาร การเงิน และบริการอื่น ๆ คล้ายกับแนวคิดดั้งเดิมของ X.com 4. XAI บริษัทที่ก่อตั้งในปี 2023 เพื่อพัฒนาปัญญาประดิษฐ์ โดย X หมายถึงการเร่งความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ที่ยังไม่รู้ขอบเขต ในปัจจุบัน XAI ได้เปลี่ยนชื่อเป็น Grok เรียบร้อยแล้วครับ ความชอบส่วนตัวและการสร้างแบรนด์ อีลอนเป็นคนที่ชอบความเรียบง่ายและความโดดเด่นในการตั้งชื่อ เขามองว่า X เป็นตัวอักษรที่สั้น กระชับ และจดจำง่าย ซึ่งเหมาะสำหรับการสร้างแบรนด์ที่ทรงพลัง นอกจากนี้เขายังตั้งชื่อลูกชายของเขากับกริมส์ว่า XHR12 ซึ่งแสดงให้เห็นว่า X มีความหมายส่วนตัวในชีวิตครอบครัวของเขา อีลอนเคยกล่าวติดตลกว่า X เป็นตัวอักษรที่เจ๋ง และเขาชอบใช้มันเพื่อความสนุกและความเป็นเอกลักษณ์ อิทธิพลจากวัฒนธรรมและแรงบันดาลใจ ตัวอักษร X ยังปรากฏในสิ่งที่อีลอนชอบ เช่น ภาพยนตร์ X-Men หรือชื่อยานอวกาศในนิยายวิทยาศาสตร์ หรือแม้แต่เกม Mega Man X ซึ่งมักใช้ X เพื่อสื่อถึงความล้ำสมัย นอกจากนี้การที่ X เป็นตัวอักษรที่หายากในชื่อบริษัททำให้มันโดดเด่นในเชิงการตลาดและช่วยให้แบรนด์ของเขาดูแตกต่างจากคู่แข่ง ความทะเยอทะยานในการรวมทุกอย่าง แนวคิด Everything App ของอีลอนที่ปรากฏใน x.com และ X Corporation สะท้อนถึงความต้องการสร้างแพลตฟอร์มที่ครอบคลุมทุกด้านของชีวิต ตัวอักษร X กลายเป็นสัญลักษณ์ของการรวมทุกอย่างเข้าด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการเงิน การสื่อสาร การเดินทางในอวกาศ หรือ AI ซึ่งสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของเขาที่ต้องการเปลี่ยนแปลงในโลกทุกมิติ ถ้าจะให้สรุปกันนะครับ ความชอบของตัวอักษร X ของ Elon Musk มาจากการผสมผสานระหว่างความหมายเชิงสัญลักษณ์ ความต่อเนื่องจากธุรกิจแรกอย่าง x.com ความชอบส่วนตัวในความเรียบง่ายและความเท่ และกลยุทธ์การสร้างแบรนด์ที่โดดเด่น X ไม่ใช่แค่ตัวอักษรสำหรับอีลอน แต่เป็นตัวแทนของภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของเขาในการผลักดันขอบเขตของมนุษยชาติ ไม่ว่าจะบนโลกหรือในอวกาศ ปฏิเสธไม่ได้ว่า Elon Musk คือตัวอย่างของผู้ลงมือทำอย่างแท้จริง ซึ่งเขาพาโครงการต่างๆไปสู่ฝั่งฝันหลายโครงการด้วยกัน โดยเขาเป็นผู้ก่อตั้งและผู้นำบริษัทที่เปลี่ยนโฉมวงการต่างๆ ดังนี้ครับ Zip2 บริษัทแรกของเขาที่ก่อตั้งในปี 1995 เป็นซอฟต์แวร์นำทางออนไลน์ ซึ่งขายให้ Compaq ในปี 1999 ได้เงิน 307 ล้านดอลลาร์ X.com ของ PayPal นะครับ อีลอนก่อตั้ง X.com ซึ่งต่อมากลายเป็น PayPal ผู้นำด้านการชำระเงินออนไลน์ และถูก eBay ซื้อในปี 2002 ด้วยมูลค่า 1.5 พันล้านดอลลาร์ SpaceX ก่อตั้งในปี 2002 ด้วยเป้าหมายลดต้นทุนการเดินทางในอวกาศและตั้งอาณานิคมบนดาวอังคาร SpaceX ประสบความสำเร็จในการพัฒนาจรวด Falcon และยาน Dragon รวมถึงการเป็นบริษัทเอกชนที่ส่งยานไปยังสถานีอวกาศนานาชาติหรือ ISS Tesla อีลอนเข้าร่วม Tesla ในปี 2004 และนำบริษัทสู่การเป็นผู้นำด้านรถยนต์ไฟฟ้า ด้วยรุ่นยอดนิยมอย่าง Model S Model T และ Cybertruck รวมถึงการพัฒนาเทคโนโลยีแบตเตอรี่และพลังงานแสงอาทิตย์ Solar City บริษัทพลังงานแสงอาทิตย์ที่อีลอนช่วยก่อตั้งและถูกรวมเข้ากับ Tesla ในปี 2016 The Boring Company ก่อตั้งในปี 2016 เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานใต้ดิน เช่น อุโมงค์ไฮเปอร์ลูป เพื่อแก้ปัญหาการจราจร Neuralink ก่อตั้งในปี 2016 เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีเชื่อมต่อสมองมนุษย์กับคอมพิวเตอร์ หวังช่วยรักษาโรคทางสมองและเพิ่มขีดความสามารถของมนุษย์ XAI ก่อตั้งในปี 2023 เพื่อพัฒนา AI ที่ช่วยเรื่องการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ของมนุษย์ โดยมีผลิตภัณฑ์อย่าง Grok เป็นตัวอย่าง อีลอนเป็นคนมีความมุ่งมั่นสูงและไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เขามักทำงานหนักเกิน 100 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และมีนิสัยชอบลงมือทำด้วยตนเอง เขามีความคิดนอกกรอบและกล้าท้าทายความเชื่อเดิมๆ แต่บางครั้งก็ถูกวิจารณ์ว่าเป็นคนตรงไปตรงมาเกินไป และตัดสินใจอย่างหุนหัน อีลอนมีอารมณ์ขันที่แปลกและชอบสื่อสารกับสาธารณะผ่านโซเชียลมีเดีย เช่น X ซึ่งบางครั้ง ทำให้เกิดข้อถกเถียง เขายังเป็นคนที่หลงใหลในความท้าทายและมองว่าความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ครับ ถึงแม้ว่าอีลอนเป็นคนหัวก้าวหน้าระดับอัจฉริยะก็ตามนะครับ แต่ถ้าศึกษาประวัติส่วนตัวของเขาตั้งแต่ต้นนะครับ จะพบว่าอีลอนมีปัญหาเรื่องทักษะการเข้าสังคมตั้งแต่เด็ก ซึ่งส่งผลกับทักษะด้านมนุษยสัมพันธ์ การอ่านจิตใจคน การวางตัว กาลเทศะ ในบางครั้งเวลาอีลอนออกสื่อ เขาชอบแสดงพฤติกรรมที่คนอื่นเขาไม่ทำกัน เช่น การเล่นอะไรเขียวๆกลางรายการสัมภาษณ์ หรือความอยากเด่นอยากดังแบบแปลกๆครับ ล่าสุดครับ เขาต้องการมีตัวตนในวงการเกมด้วยการโชว์การเล่นเกม Path of Exile 2 ซึ่งเป็นเกม Action RPG ที่ยากมากๆครับ โดยคนในวงการเกมหลายคนจับได้ว่าอีลอนจ้างให้คนอื่นเล่นเกม เพื่อโชว์ทักษะโหดๆและให้คนอื่นคิดว่า นอกจากข้าประสบความสำเร็จในวงการธุรกิจและเป็นหนึ่งในหัวหอกของความก้าวหน้าในศตวรรษที่ 21 แล้วเนี่ย เขายังเก่งในเรื่องเกมอีกด้วยครับ แม้ว่าอีลอนถูกสังคมเกมเมอร์จับได้ว่าเขาไม่ได้เล่นเกมเองก็ตาม แต่ความทะเยอทะยานที่พยายามประกาศตัวเองว่าเป็นเกมเมอร์ที่เก่งมากยังไม่จบครับ ล่าสุดเขา live stream เล่นเกม Path of Exile 2 บนเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว โดยเชื่อมต่อออนไลน์ผ่านบริการอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียม Starlink ของเขาด้วยครับ เป็นการ tie-in บริการของอีลอนแบบเนียนๆเลย แต่สิ่งที่เขาเจอระหว่างการ stream เกมคือข้อความที่ flood อย่างต่อเนื่องครับ เป็นข้อความที่อีลอนอ่านแล้วน่าจะจิตตกอยู่ไม่เบาครับ ส่วนใหญ่เป็นข้อความทางการเมืองรวมถึงการเล่นจิตวิทยาที่ทำให้สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว จนทำให้อีลอนทำการ rage quit หรือออกจากเกมกลางคันโดยทันที โดยชาวเน็ตต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เขาเป็นหนึ่งในคนที่รวยที่สุดในโลก แต่เขาก็กลายเป็น loser ได้เช่นกัน เขาพยายามแสวงหาคำชมจากผู้คนในโลกออนไลน์โดยที่ไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเพื่อได้คำชมที่เหมาะสม ถ้าลองวิเคราะห์ดีๆ จะพบว่าอีลอนมีปมในเรื่องการเข้าสังคมตั้งแต่วัยเด็กครับ เป็นเรื่องปกติของวัยรุ่นที่ต้องการความยอมรับจากสังคมอยู่แล้ว และในช่วงที่เขาเป็นวัยรุ่นอยู่นั้น เขามีปัญหาในเรื่องของการเข้าสังคมด้วย เพราะว่าเขาสนใจในหนังสือหรือคอมพิวเตอร์มากกว่าพวกผู้คนทั่วไปซะอีก จนช่วงเวลาที่เขาประสบความสำเร็จ เขาอยากจะเติมเต็มหรือแก้ปมในอดีตที่พบเจอ ซึ่งวิธีการโชว์เล่นเกม Path of Exile 2 เนี่ย คือวิธีที่อีลอนเลือกครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาเลือกวิธีนี้ อย่างที่ผมบอกไป อีลอนต้องการความเป็นเลิศทุกวงการ แม้ว่าบางวงการจะแป๊กบ้างก็ตามที แต่เรื่องน่าสนใจคือเขาเล่นการเมืองด้วยครับ ภายใต้คณะที่ปรึกษาชุดใหม่ที่จัดตั้งขึ้นโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกา มัสก์คือพนักงานพิเศษของรัฐบาล เป็นหัวหน้าของกระทรวงประสิทธิภาพรัฐบาลหรือที่เรียกสั้นๆว่า DOGE ครับ ซึ่งหน้าที่ของหน่วยงานนี้คือการลดคน ลดจำนวนข้าราชการ เพื่อลดภาระงบประมาณของรัฐบาล สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นก็คือคำว่า DOGE เนี่ย ตรงกับชื่อมีมสุนัขชิบะ และชื่อเหรียญมีมที่อีลอนเคยโปรดปรานมาก อะไรจะบังเอิญขนาดนั้นครับ อย่างไรก็ตามครับ DOGE ของมัสก์กำลังเผชิญกับอุปสรรคหลายอย่าง ทั้งฝ่ายที่สนับสนุนและฝ่ายที่ไม่เห็นด้วย รวมทั้งยังต้องเผชิญกับอุปสรรคทางกฎหมาย และข้อกล่าวหาเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน ไปจนถึงความกังวลว่าการมีอยู่ของโจทและมัสก์จะก่อให้เกิดความเสียหายร้ายแรงจากการเดินหน้าไล่ปลดคนอย่างต่อเนื่อง การทำงานของมัสก์ภายใต้โจทนะครับกำลังเจอแรงกดดันมหาศาล โดยมีรายงานว่าโจทเนี่ยกำลังถูกฟ้องร้องหลายคดีจากทั้งสหภาพแรงงาน และหน่วยงานรัฐ เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วเกินไปและไม่โปร่งใสด้วย รวมถึงการละเมิดกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลจากการที่มัสก์มีอำนาจพิเศษในการเข้าถึงข้อมูลต่างๆ พรรคเดโมแครตและผู้เชี่ยวชาญด้านจริยธรรมกังวลว่ามัสก์อาจจะใช้ตำแหน่งในจอร์จเนี่ยเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทของตัวเองด้วย เนื่องจากมีเหตุการณ์ที่น่าสงสัยหลายอย่างครับ เช่นการพยายามเข้าควบคุม CFPB ซึ่งกำกับดูแลบริการทางการเงินของ X และการที่บริษัทของมัสก์มีสัญญามูลค่ามหาศาลกับรัฐบาลทั้ง X Tesla SpaceX X.AI The Boring Company และ Neuralink Elon Musk คือบุคคลที่เปลี่ยนแปลงโลกด้วยวิสัยทัศน์ที่กล้าหาญและความมุ่งมั่นที่ไม่อยากยอมแพ้ จากเด็กที่หลงใหลในเทคโนโลยีสู่ผู้ประกอบการที่สร้างนวัตกรรมเปลี่ยนโฉมวงการ แม้จะมีข้อถกเถียงเกี่ยวกับสไตล์การทำงานและการตัดสินใจของเขา แต่ผลงานของอีลอนได้พิสูจน์แล้วว่า เขาคือหนึ่งในผู้มีอิทธิพลมากที่สุดในยุคนี้ และภารกิจของเขายังคงดำเนินต่อไปเพื่ออนาคตของมนุษยชาติครับ